สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ วันนี้นะคะ พี่นุ้ยก็จะไปจับปลานะคะ และป้าเขาก็จะไปตกปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะว่าวันนี้นะคะเราจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ ก็นะคะก่อนอื่นนะคะที่จะไปดูนะคะ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะ NNKChannel ป่ะเราเดินทางกันเลยนะคะ นี่นะคะตอนนี้นะพี่นุ้ยก็มาถึงแล้วนะคะ ข้างหลังนั่นนะคะเป็นบ่อนะคะ เป็นสระนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการดูนะคะ ว่ามันจะมีปลาหรือเปล่า แล้วเราจะจับได้ปลาหรือเปล่านะคะ เราจะได้ปลาไปทำอาหารกันหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะ นี่ก็เป็น สระนะคะสระขนาดเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่านะคะ มันจะมีปลาหรือเปล่านะคะ แต่ว่านะคะ ตรงผักบุ้งตรงนี้นะคะ คือมันก็เป็นสระเหมือนกันนะคะ โอ้เขาได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ ได้ปลาช่อนแล้วหนึ่งตัว นะคะได้ปลาช่อนแล้วหนึ่งตัว นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ ตรงผักบุ้งตรงนี้นะคะ มันก็เป็นสระนะคะ แต่ว่าพี่นุ้ยคิดว่าปลามันน่าจะอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่ก็กำลังนะคะ จับปลากันอยู่นะคะ นี่นะ เนี่ยมันมุดไปใต้สูบตรงเนี้ยเมื่อกี้
มันหมอพื้นโน้นก็มีนะ
เดี๋ยวช่วยกันเหรอเอา เนี่ยค่ะได้แล้วนะคะ ได้อีกแล้วนะคะปลาหมอปลาหมอโอ้ตัวใหญ่มากนะคะ โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เมื่อกี้หนูเห็นมันมาตรงเนี้ยปลามันโดดไอช่อนอะ
นี่หมดละ มันมีมันลง
แล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
จับจับจับเย็นอย่างเงี้ย
นี่นะคะโอ้โหเดี๋ยวเราจะไปดู ปลาหมอกันนะคะตรงนู้นเขามีด้วยนะคะมาแล้วนะคะมาแล้ว นะคะนี่เลยโยนเข้ามาแล้ว นี่นะคะ โอ้ ก็โอ้โหแค่นี้ก็ น่าจะพอแล้วสำหรับทำอาหารของเรานะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาแล้วนะคะลุงเขาเป็นคนจับให้นะคะนี่ นะคะ ไปแล้วนะคะปลาหมอ หลุดไปแล้ว
จับปลาไม่ค่อยอยู่อ่ะ
จับปลาไม่ค่อยอยู่นะคะนี่
เออ
นะคะ ไม่รู้ว่าปลามันมุ่นหนีไปตรงไหนแล้วนะคะ มันเป็นขี้เลนด้วยนะคะนี่มันเป็นขี้เลนด้วย อ๋อ นี่นะคะได้แล้วโอ้นะคะได้ปลากระดี่มานะคะ วันนี้นะคะเราก็มาจับปลาได้สำเร็จนะคะปลาที่ได้คือนี่เลย ในถังนี่เลยนะคะ ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะถ้า คนไหนนะชอบคลิปการจับปลาแบบนี้นะคะสระเล็กๆแค่นี้ก็มีปลานะคะก็สามารถนำปลามาทำเป็นอาหารได้นะคะถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNKChannel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย